มาเจอกับช่วงเก็บศัพท์จีนวันละนิดกันอีกแล้วนะคะ ใน EP นี้ค่ะก็มาเจอกับ 8 ประโยคนะคะ ให้กำลังใจตัวเองก็ได้ แล้วก็ให้คนอื่นก็ดีค่ะ มาเจอกับประโยคแรกกันเลยนะคะ ก็คือ一切都会过去的นะคะ一切都会过去的นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยก็จะผ่านไปเนาะคำว่า一切นะคะจะแปลว่าทุกอย่างเนาะส่วนคำว่าโตนะคะคือเหมือนล้วนทั้งหมดเนาะซึ่งจะมาใช้นะคะช่วยกับคำว่า一切นั่นเองนะเหมือนทุกอย่างเนี่ยล้วนทั้งหมดนะคะ会จะเนาะก็过去นะคะ过去เนี่ยก็จะแปลว่าอดีตก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยก็จะให้ความหมายว่าผ่านไปดังนั้น一切都会过去的นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปค่ะ ต่อมาค่ะ坚持下去你会成功的坚持下去你会成功的นะคะทำต่อไปเนาะคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งคำว่า坚持นะคะ แปลว่ายืนหยัดนะคะ หรือว่ามุ่งมั่นนะคะ下去ก็คือแบบทำต่อไปนั่นเองนะคะ คือแบบต่อไปดำเนินต่อเนาะดังนั้น坚持下去ก็คือแบบมุ่งมั่นต่อไปนะคะ ยืนหยัดต่อไปหรือทำต่อไปนะคะ你会นะคะ成功成功ก็คือประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นประโยคนี้ค่ะ坚持下去你会成功的นะคะ แปลว่าทำต่อไปนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ มาประโยคนี้ค่ะ相信自己一切都会更好นะคะ相信自己一切都会更好คำว่า相信นะคะก็แปลว่าเชื่อ自己ตัวเองนะคะ ส่วน一切都เมื่อกี้นะคะคือแบบทุกอย่างล้วนใช่ไหมทั้งหมดล้วนเป็นยังไงนะคะเกิ้ง会更好ก็คือจะดีขึ้นนะคะคำว่า更好ก็คือดีขึ้นหรือว่าดีกว่า ดังนั้นประโยคนี้นะคะ相信自己一切都会更好นะคะคือเชื่อมั่นในตัวเองนะหรือว่าเชื่อในตัวเอง ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีขึ้น ต่อมาค่ะ不管多困难都会过去นะคะ不管多困难都会过去นะคะคือไม่ว่าจะยากแค่ไหน ทุกอย่างก็จะผ่านไปนะคะคำว่า不管ก็คือไม่ว่าจะนะคะหรือว่าไม่สนว่าส่วนคำว่าตัวนะตัวในที่นี้เนี่ยก็จะสื่อว่าแปลว่ามากก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะตามด้วยพวกคำ adjective นะคะอย่างเช่นตัวต้าอายุเท่าไหร่เนาะตัวเกาสูงแค่ไหนตัวเฉาเฉียนราคาเท่าไหร่เป็นต้นนะคะ มันก็จะให้ความหมายคล้ายๆกับคำถามดังนั้นตรงนี้นะคะคือตัว困难ก็คือยากแค่ไหนนะคะ หรือว่ายากมากแค่ไหน หรือว่าลำบากมากแค่ไหนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ不管多困难เนาะคือไม่ว่าจะยากแค่ไหนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ都会过去นะคะ过去ก็คือผ่านไปเหมือนเดิมนะคะ คือไม่ว่าจะยากหรือว่าลำบากแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะ ตอนที่ประโยคนี้เลยค่ะ痛苦只是暂时的坚强才是永恒的นะคะ痛苦只是暂时的坚强才是永恒的นะคะคือความเจ็บปวดเป็นเพียงชั่วคราวนะคะความเข้มแข็งต่างหากที่เป็นนิรันดร์นะคะ痛苦ตรงนี้เนี่ยคือเหมือนความเจ็บปวดหรือว่าความทรมานนะคะจื่อชื่อก็คือแค่เพียงนะคะหรือว่าเพียงแค่เนาะ暂时นะคะคือแบบชั่วคราวส่วนเต๋อที่เจอใน2ตัวนี้นะคะก็ จะเป็นการแบบมาเน้นย้ำประโยคนั่นเองนะคะคือแบบเป็นแค่แบบชั่วคราวนะนั่นเองต่อไปนะคะเจียนเฉียงก็คือความเข้มแข็งนะคะใช้ชื่อตรงนี้นะคือแบบต่างหากนะคะเช่น ใช้ชื่อ จุดจุดเต๋อนะคะคือเป็นสิ่งนี้ต่างหากนั่นเองยงเขิงนะคะก็จะให้ความหมายว่านิรันดร์นะคะหรือว่าตลอดไปก็คล้ายๆกับคำว่าหยงเหวียนค่ะดังนั้นประโยคนี้นะคะ痛苦只是暂时的坚强才是永恒的นะคะความเจ็บปวดเป็นเพียงชั่วคราวความเข้มแข็งต่างหากนะคะที่อยู่ตลอดไปหรือว่าเป็นนิรันดร์นั่นเอง ต่อมาค่ะ你已经做得很好了นะคะ你已经做得很好了นะคะคำว่า已经จุดๆ了นะคะคือแปลว่าแล้วนั่นเองตรงนี้เนี่ยจริงๆจะใส่แค่了ก็ได้เนาะแต่ว่าด้วยความที่เขาต้องการจะเน้นนั่นเองว่าได้ดีมากแล้วนะหรือว่าจุดๆแล้วนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดมีจริงเข้ามามักจะเข้ามาช่วยเน้นด้วยนะคะดังนั้น已经จุดๆ了ก็คือแล้วนั่นเอง 做得很好นะคะคำว่าจั่วก็ทำเนาะ很好ก็คือแบบดีมากนะคะเตอตรงนี้เนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นเสียง สั้นนะคะหรือว่าเป็นเสียงสามัญนั่นเองส่วนตรงนี้เนี่ยก็พิมพ์ผิดนะคะตรงนี้จะไม่ใช่เสียงสองเนาะนั้น做得很好ก็คือแปลว่าทำได้ดีหรือว่าทำได้ดีมากนะคะดังนั้นประโยคนี้ค่ะ你已经做得很好了นะคะคุณทำได้ดีมากแล้ว ต่อมานะคะ相信明天会更好นะคะ相信明天会更好เนาะจริงๆ相信นะคะก็ เจอกับประโยคก่อนหน้ามาแล้วเนาะก็คือเชื่อนะคะเชื่อว่า明天พรุ่งนี้นะคะ会更好ก็คือจะดีขึ้นหรือว่าจะดีกว่าค่ะดังนั้นประโยคนี้นะคะ相信明天会更好ก็คือเชื่อว่าพรุ่งนี้นะคะมันจะดีกว่าค่ะ ต่อมาค่ะที่ประโยคสุดท้ายนะคะก็คือ别放弃明天会更好นะคะ别放弃明天会更好คืออย่ายอมแพ้พรุ่งนี้นะคะจะดีกว่าคำว่าเปียนะคะก็คือแปลว่าอย่าฟังชีก็คือแปลว่ายอมแพ้นะคะละเลิกหรือว่าปล่อยวางนะคะแบบล้มเลิกอะไรอย่างงี้เนาะดังนั้น明天会更好คือพรุ่งนี้จะดีกว่าดังนั้น别放弃明天会更好นะคะคืออย่ายอมแพ้อย่าปล่อยวางนะคะหรือว่าอย่าล้มเลิกพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะดีกว่าค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าเกิดอยากจะให้กำลังใจเพื่อนคนจีนนะคะหรือว่าอยากจะให้กำลังใจตัวเองก็สามารถเอาประโยคพวกนี้นะคะไปให้กำลังใจได้ค่ะ